เพื่อนครูที่รัก นะครับ ก็ อย่าบิ้วสิ <laughs> นะครับตลอดสี่ปี นะครับเจ็ดเดือนก็นานพอสมควร แต่พอมานับวันนี้ทำไมรู้สึกเร็วจังเนาะรู้สึกเร็วนะครับ ต้องมองว่าลุงพีนะครับในในความคิดผมตัวนี้ ลุงพีก็เหมือนลานประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ยิ่งใหญ่ นะครับได้หลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกลับไป นะครับ ขออนุญาต <laughs> นะครับก็ไม่มีไม่มีสิ่งใดขอบคุณ ท่านผอ.บุญเลิศทศมุนนะครับ ที่ดูแลนะครับไม่ใช่เพียงแค่ผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวนะครับ เดินทางไปได้ไกลนะครับ ก็คงจะจำ จำผอ.ท่านนี้ นะครับทุกคำสอน นะครับทุกครั้งผอ.จะพูดกับผมเสมอว่า โน่แกดูไว้นะ แกดูไว้นะ ไม่ได้มีปัญหาอันนี้ผมจำได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็อีกท่านนะครับที่ทำให้ผมยอมที่จะ ลาออกจากครูผู้ช่วย จากกรุงเทพนะครับ ในตอนนั้นมามามา